สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา IT Ribbon เมย์ค่ะ วันนี้ค่ะเมย์มี Product รักโลกจะมาแนะนำกัน1รุ่นนะคะ คือปกติแล้วค่ะ เวลาที่เราจะซื้อสินค้าไอทีใช่ไหมคะ เราก็จะพิจารณาถึงเรื่องของแบบประสิทธิภาพนะคะ เรื่องของสเปคอะไรต่างๆ เทคโนโลยีที่เขามีใส่มาให้นะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะบอกเลยว่าเอาใจคนที่คำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมกันโดยเฉพาะนี่คนรักโลกทั้งหลายนะคะ ซึ่งก็แน่นอนค่ะว่า Product ที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ มาจากทางแบรนด์ Acer นั่นเองค่ะ ก็คือจะเป็นตัวโน้ตบุ๊กนะคะในซีรีส์ Aspire Vero ค่ะ ซึ่งตัวที่อยู่ข้างเมตอนนี้นะคะ รุ่นย่อยของเขาก็คือ Aspire Vero AV15-51-518U ค่ะ ต้องบอกว่าตัวรุ่นย่อยตัวนี้นะคะ จะเป็นรุ่นเล็กสุดหรือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นของซีรีส์ Vero ค่ะ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัวเล็กสุดนะ แต่เรื่องของสเปคเนี่ยก็ให้มาไม่ธรรมดาค่ะ มาพร้อมกับตัว CPU Intel Core i5 นะคะ กราฟิกเนี่ยเป็น Intel Iris Xe Graphics ค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัว Windows 11 Home นะคะ รวมไปถึง Office Home and Student 2021 ด้วยค่ะ มีมาให้ใช้งานกันแบบฟรีๆเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ ก่อนที่จะไปดูตัวเครื่องไปดูสเปคผลทดสอบอะไรกันแบบจริงๆ จังๆเนี่ยนะ เมย์ขอพูดถึงตัวซีรีส์ Vero ก่อนสักนิดนึงค่ะ คือต้องบอกว่าซีรีส์นี้นะคะ Acer เนี่ยเขาคิดขึ้นมาเขาผลิตขึ้นมาบนพื้นฐานของคำว่ารักโลกจริงๆนะคะ บนพื้นฐานของการลดการใช้ทรัพยากรให้ได้มากที่สุดนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องตัวกล่องเนี่ยอยู่บนพื้นฐานอันนั้นหมดเลยค่ะ อย่างเช่นตัววัสดุที่เขาใช้ทำเนี่ยนะคะ ตัวเครื่องที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาใช้เป็นพลาสติกรีไซเคิล PCR ถึง 30% เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะมันก็จะช่วยในเรื่องของการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้นะคะ ประมาณ 21% เลยนะคะ แล้วก็ตัวกล่องเองก็เช่นเดียวกันค่ะ ที่เห็นอยู่เนี่ยนะ เป็นแบบว่ากล่องรีไซเคิลหมดเลยนะคะ อย่างตัวกล่องใหญ่อันนี้เนี่ยใช้เป็นกล่องเป็นกระดาษรีไซเคิลนะคะ 85% ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะ 85% ซึ่งเวลาอยู่ในกล่องเนี่ยมันก็อาจจะเอาไว้ใช้สำหรับการแบ่ง part นะว่าอะไรจัดวางตรงไหน แต่เขาสามารถ adapt ทำมาเป็นตัว stand สำหรับวางโน้ตบุ๊กได้อีกนะคะ คือสามารถใช้ได้อย่างคุ้มค่าจริงๆนะคะ รวมไปถึงตัวนี้ นี่ชุดคู่มืออะไรต่างๆนะคะ ก็เป็นกระดาษรีไซเคิล 85% เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นกระดาษรีไซเคิล 100% เลยละค่ะ แล้วยังไม่หมดนะคะ แม้กระทั่งตัวพลาสติกนะคะ ที่เขาใช้สำหรับการหุ้มโน้ตบุ๊กมานะคะ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ นี่ที่ใช้สำหรับการกั้นตัวคีย์บอร์ดไว้นะคะ อันนี้เนี่ยก็ใช้เป็นพลาสติก PET Recycle 100% เลย <laughs> นี่บอกแล้วว่าอันนี้เนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของคำว่ารักโลกจริงๆค่ะอ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันนิดนึงค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่านี้เนี่ยเขาใช้เป็นพลาสติกรีไซเคิลเนาะโทนสีของเขาค่ะก็เลยจะมาในโทนสีเทาแบบนี้แล้วก็จะเป็นเม็ดสีเหลืองเล็กๆแบบนี้นะคะชื่อสีเนี่ย Acer เขาเรียกว่าเป็น Volcano Grey นะคะทีนี้อีกหนึ่งความพิเศษคือต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีการเคลือบสีผิวอะไรมาเลยนะคะเพื่อที่จะลดพวกอันตรายจากสารระเหยอะไรต่างๆนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความรักโลกของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะด้านบนค่ะจะมาพร้อมกับโลโก้ Acer แบบนี้ นี่ซึ่งผิวสัมผัสนะคะมันก็จะมี texture นิดนึง feeling จะเหมือนกับพวกกระดาษ100 ปอนด์อะไรอย่างนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วไม่ชอบนะเพราะว่าไม่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะพอเวลาเราจับเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกกระชับมือมากขึ้นด้วยนะคะมันจะไม่ได้รู้สึกแบบลื่นพรึดเหมือนกับว่ามันจะหลุดจากมือ แล้วก็ตรงสันนั้นนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับแถบยางนี่เป็นแถบยางสีเหลืองแบบนี้ค่ะพอมาดูด้านใต้ตัวเครื่องค่ะเห็นจุกยางสีเหลืองชัดเลยนะคะนี่เขาก็มีมาให้4ตำแหน่งแบบนี้ค่ะซึ่งวัสดุอันนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันกับตัวฝา cover นะคะคือมันอาจจะดูเป็นแบบดีไซน์เรียบๆนะมีช่องระบายความร้อนอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ของการรักโลกอะไรอยู่เนี่ยแต่คือไม่ต้องบอกว่ามันดูน่าใช้อ่ะคือ texture มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับที่เราเคยสัมผัสโน้ตบุ๊กมานะคะมันก็เป็นความแปลกแล้วก็มาพร้อมกับความสวยงามค่ะ ส่วนเรื่องของน้ำหนักตัวนะคะของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าเขาอาจจะไม่ได้เน้นไปที่เรื่องของความบางเบาอะไรอย่างนี้นะแต่ด้วยความที่มันมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วนะคะก็ถือว่าไม่ได้ดูหนาไม่ได้ดูเทอะทะเลยค่ะ นี่ก็ดูสวยงามประมาณนี้พอร์ตเชื่อมต่อนะคะก็จะมีมาให้ใช้งาน2ฝั่งนะคะก็มีมาให้ใช้งานครบถ้วนเลยเดี๋ยวเริ่มที่ฝั่งนี้ก่อนนะคะก็พอร์ตแรกค่ะอันนี้จะเป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์นะคะถัดมาค่ะเป็นพอร์ต LAN RJ45 HDMI ค่ะมีมาให้1พอร์ตนะคะ USB นะคะที่เป็นแบบ Type A เนี่ยมีมาให้2พอร์ตค่ะแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยมี Type C มาให้ด้วย ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับไฟ LED แสดงสถานะการทำงานของเครื่องนะคะแล้วก็จะมี Audio Jack นะคะมาให้1พอร์ตแล้วก็ยังมี USB Type A มาให้ใช้งานอีก1พอร์ตค่ะสุดท้ายเลยเป็นตัว Kensington Lock ส่วน body ด้านในตัวเครื่องนะคะนี่ก็ใช้วัสดุแบบเดียวกันกับตัวฝา cover เลยค่ะทีนี้นะคะสังเกตอย่างหนึ่งค่ะคือด้วยความที่เขามาบนคอนเซปต์รักโลกเนาะอะไรก็ตามค่ะที่ต้องมีการใช้เป็นสติกเกอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะเปลี่ยนเลยนะใช้เป็นวิธีการพิมพ์ลายหรือว่าทำเป็นบล็อกลงไปแบบนี้แทนนะคะอย่างอันนี้ก็จะเห็นชัดเลยว่าเป็น Intel Core นะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัว Post Consumer Recycle ค่ะพอพูดถึงเรื่องของสติกเกอร์นะคะหรือว่าเรื่องสีอะไรต่างๆที่ปกติเขาจะต้องมีการพิมพ์ลงมาบนตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยมันนิดเดียวมันเล็กน้อยนะมันจะช่วยอะไรได้มากมายขนาดไหนคือต้องคิดว่าเวลาที่เขาผลิตโน้ตบุ๊กมาขายของ Acer เนี่ยนะคะผลิตทีนึงบางทีขายได้เป็นล้านตัวอย่างเงี้ยพื้นที่มันอาจจะเล็กแต่พอมันล้านตัวมันก็ไม่เล็กถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาบอกว่าเฮ้ยเขาจะตัดออกและเขาจะทำทุกอย่างให้มัน clean ให้มัน lean ที่สุดนะใช้เป็นวิธีการปั๊มลงไปเลยแบบนี้ต้องบอกว่ามันก็ช่วย save โลกเราได้เยอะเลยละค่ะอ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าจอกันบ้างค่ะ ตัวหน้าจอนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าเขามาในขนาด 15.6 นิ้วนะคะ เป็นจอ IPS ความละเอียด Full HD ค่ะ ก็จะได้ในเรื่องของสีสันที่มันสวยสดสมจริงนะคะ แล้วก็ตัว panel เนี่ยก็จะเป็นแบบด้านๆแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยลดแสงสะท้อนเนาะเวลาที่เรามีการใช้งานค่ะ ตัวขอบจอนะคะเป็นแบบ Slim Bezel นี่ก็ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ได้เทอะทะจนเกินไปค่ะ ส่วนตัวคีย์บอร์ดนะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็มาในคอนเซปต์รักโลกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยใช้เป็นพลาสติก PCR ถึง 50% เลยนะคะ ก็จะช่วยลดมลพิษในการผลิตพลาสติกลงนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED สีขาวแบบนี้ค่ะ ซึ่งตัวไฟนะคะเราก็สามารถเปิดปิดได้ด้วย นี่แบบนี้ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะต้องบอกว่าพอจอเนี่ยมันมาในขนาดใหญ่ถึง 15.6 นิ้วนะคะ เขาก็เลยจะมีnumpad มาให้เราใช้งานตรงบริเวณนี้ด้วยค่ะ แล้วอีกหนึ่งกิมมิคนะคะที่ Acer เขาใส่มาให้แล้วก็ต้องการที่จะตอกย้ำในเรื่องของความรักโลกของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เนี่ยนะก็คือตัวปุ่ม RE ตรงนี้นั่นเองค่ะ นี่สังเกตว่าใส่มาเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีการสับข้างแบบนี้เพื่อให้เราอ่านเป็นคำว่า re นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็เพื่อเป็นการตอกย้ำคอนเซปต์นะคะในเรื่องของการรีวิวนะคะ rethink recycle แล้วก็ reduce ค่ะ ส่วนตัว touchpad ค่ะ ก็จะอยู่ที่ตรงบริเวณด้านล่างตรงนี้นะคะ ให้มาเนี่ยขนาดใหญ่เลยนะ แล้วก็มาในโทนสีเทาแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นอีกหนึ่ง layer ลงไปนะคะ ถ้าเทียบกับตัว body นะ ซึ่งอันนี้ค่ะก็จะมาเป็นแบบชิ้นเดียว ไม่ได้มีปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาแยกมาให้นะคะ รองรับการทำงานแบบ Gesture Control ด้วย นี่ก็สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะคะ มาพร้อมกับ Fingerprint อ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสเปค แล้วก็ผลทดสอบกันค่ะ อ่ะแล้วสำหรับสเปคของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะ CPU ค่ะ ก็จะเป็นตัว Intel Core i5 นะคะ 1155G7 ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว Gen 11 นะคะ code name เนี่ยเป็น Tiger Lake ค่ะ TDP นะคะอยู่ที่ 28 วัตต์ค่ะ เทคโนโลยีการผลิต 10 นาโนเมตรนะคะ สัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ 2.5 กิกะเฮิรตซ์ค่ะ Cache L3 8 เมกนะคะ เป็น CPU แบบ 4 Core 8 Thread ค่ะ ส่วนตัว RAM นะคะ อันนี้ก็เป็น RAM DDR4 8 GB ค่ะ แล้วก็ตัวกราฟิกนะคะ นี่ อันนี้ก็จะใช้เป็นตัว Intel Iris Xe Graphics ค่ะ GPU clock เนี่ยจะอยู่ที่ 400 MHz นะคะ Memory clock 1,200 MHz แล้วก็ Boost clock เนี่ยอยู่ที่ 1,350 MHz ค่ะ Storage นะคะให้มาเป็น NVMe SSD ค่ะ ความจุ 512 GB นะคะ เพราะฉะนั้นค่า sequential read write เนี่ยก็ค่อนข้างสูงเลยค่ะ Sequential read เนี่ยอยู่ที่ 2,404.58 Sequential write อยู่ที่ 1,213.5 เมกะไบต์ต่อวินาทีค่ะ มาต่อกันที่ผล Benchmark กันบ้างนะคะ ด้วยโปรแกรม 3D Mark Night Raid ค่ะ คะแนนรวมอยู่ที่ 7,671 คะแนนนะคะ Graphic Score 7,496 คะแนน CPU Score 8,842 คะแนนค่ะ เรียบร้อยค่ะกับเรื่องของสเปคแล้วก็ผลทดสอบนะคะ ทีนี้ในส่วนของตัวการเชื่อมต่อ network นะคะโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ทั้งแบบผ่านสายแลนแล้วก็ Wi-Fi ค่ะ ซึ่ง Wi-Fi ของเขาเนี่ยเป็นตัว Wi-Fi 6 นะคะ แล้วผลทดสอบที่เมย์ทำให้ดูมาทั้งหมดเนี่ยนะก็ใช้ผ่าน Wi-Fi หมดเลยนะคะ คุณก็สามารถมั่นใจได้ในเรื่องของการเชื่อมต่อ network ที่มีความเสถียรเลยละค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะยังรองรับ Bluetooth 5.0 อีกด้วยค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ไม่ทดสอบก็ไม่ได้อีกเช่นกันก็คือเรื่องของเสียงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเขาดูสักนิดหนึ่งนะคะ คือต้องบอกว่าเสียงของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะ เขาจะไม่ได้เน้นไปที่ความกระโชกโฮกฮากนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเมย์ก็เลยไม่ได้ทดสอบกับพวกเพลงหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าพอได้ฟังเสียงจากคลิปนี้บอกเลยว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะคะ เสียงใสแล้วก็กังวานมากค่ะ เสียงธรรมชาติอะไรต่างๆนะคะ มิติสามารถเก็บได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้แบบเสียงดังๆกระหึ่มอะไรอย่างนี้นะคุณไปต่อลำโพงเลย อันนั้นอะหรือว่าหูฟังนะ คุณได้ความดังแน่นอนค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะนั่งแบบว่าทำงานฟังเพลงไปอารมณ์แบบสปาอารมณ์มากอะไรอย่างนี้นะ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน เสียงมันใสมากจริงๆค่ะ อ่ะก็เรียบร้อยนะคะสำหรับการรีวิวของเราในวันนี้ค่ะ ซึ่งโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะ นอกจากจะมาพร้อมกับสเปคฟีเจอร์แล้วก็เรื่องของการรักโลกแล้วเนี่ยเขาก็ยังมาพร้อมกับตัวซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า VeroSense ค่ะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยนะคะ สามารถมอนิเตอร์การทำงานของเครื่องได้นะคะ รวมไปถึงการปรับโหมดการทำงานด้วยนี่ อันนี้ก็จะมาในแบบว่าธีมสีเขียวแบบนี้นะ เน้นการรักโลกจริงค่ะ ก็ตัวนี้นะคะที่อยากจะให้ดูก็คือเป็นเรื่องของโหมดการทำงานเนี่ยแหละค่ะ ที่เราสามารถปรับได้ถึง 4 โหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Eco Plus Mode นะคะ Eco Mode Balance Mode แล้วก็ Performance Mode ค่ะ สามารถที่จะดูในเรื่องของ Status ของตัวแบตเตอรี่ได้ด้วยค่ะ อ่ะ สรุปจบจริงๆแล้วค่ะกับตัว Acer Aspire Vero ตัวนี้นะคะ คือต้องบอกว่าเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยนะไม่ได้มีอะไรด้อยไปกว่าโน้ตบุ๊กที่มีขายทั่วไปตามท้องตลาดเลยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องของการใส่ใจสิ่งแวดล้อมเนี่ยแหละค่ะ คืออันนี้เมย์ว่ามันเป็นเรื่องของจิตสำนึกร่วมกันเนาะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะรักโลกอยู่แล้วก็ได้ แต่ว่าถ้าทางแบรนด์เนี่ยเขาไม่ได้มีผลิตออกมานะคะ เราเองก็ไม่มีทางเลือกเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ Acer เขามีผลิตออกมาแล้วนะคะ ใครที่เป็นคนสวยรักโลกแบบเราเนี่ยนะ <laughs> ก็ ซื้อ Acer เลยนี่ตอบโจทย์แน่นอนทั้งเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็การใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะ แต่ถ้าใครค่ะที่รู้สึกว่าเฮ้ย i5 มันอาจจะยังแรงไม่พอนะคะ เขายังมีอีก 2 รุ่นย่อยให้เลือกค่ะ ก็คือจะมาพร้อมกับตัว CPU Intel Core i7 1195G7 นะคะ จะเป็นรุ่นที่มาพร้อมกับ RAM 8 GB แล้วก็ RAM 16 GB ค่ะ ตัว RAM 8 GB เนี่ยราคาจะอยู่ประมาณสัก 25,000นะคะ แล้วก็ตัว RAM 16 GB เนี่ยประมาณสัก 26,000 ประมาณนี้นะ ก็ใครชอบรุ่นไหนอยากได้สเปคประมาณไหนนะคะ คุณก็สามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะขมวดก็คือ นอกจากตัวโน้ตบุ๊กของเขาเนี่ยนะ จะรักโลกจะมาผลิตด้วยแบบว่าวัสดุรีไซเคิลแล้วเนี่ยนะคะ ตัวกล่องของเขาเนี่ยตัว packaging ได้รับรางวัลมาด้วยนะจ๊ะ ก็คือจะเป็นตัว Red Dot 2021 Brand Communication Packaging Award นะคะ บอกเลยว่าใช้วัสดุที่มันเป็นแบบรีไซเคิลนะคะ แล้วก็ packaging เนี่ยสามารถที่จะนำไปรีไซเคิลได้แบบ 100%เลยละค่ะ ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะกับตัว Acer Aspire Vero รุ่นนี้ค่ะ ก็ชอบร้านไหนนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านนั้นค่ะอ่ะ แล้ววันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ Acer นะคะ ที่ส่งโน้ตบุ๊กดีๆแบบนี้มาให้เรารีวิวค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ เทปหน้าค่ะ เมย์จะมีอะไรดีๆ มาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ